ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสายสิญจน์ ฝันเห็นสายสิญจน์แปลว่าอะไร ฝันเห็นสายสิญจน์ ฝันว่าจับต้องสายสิญจน์ หรือฝันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เอาสายสิญจน์มาให้ ฝันนี้เป็นนิมิตมงคลดี หลังจากนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานของท่าน จะมีความก้าวหน้า จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากคนผิวสองสีที่มาจากทางเหนือ บุญกุศลที่เคยทำมาจากอดีตชาติ จะส่งผลให้ท่านมีชัยชนะเหนือศัตรู ช่วงนี้ผลงานของท่านเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับ จะมีคนจำนวนมากชื่นชมในผลงานความสามารถของท่าน เลขนำโชค เก้าสอง เก้าสองสองเก้า เก้าสองสองเก้า ค่ะ